ตอนนี้ทั่วโลกกำลังจับตาดูปรากฏการณ์หนึ่งครับ ที่อาจจะนำไปสู่สิ่งที่เรียกว่า Trump Shock ซึ่งเป็นพายุลูกใหญ่ที่กำลังก่อตัวขึ้นใจกลางสหรัฐอเมริกา และอาจจะสั่นสะเทือนไปทั่วทั้งโลกเลยทีเดียว ในการเจาะลึกครั้งนี้ เราจะมาสำรวจสัญญาณอันตรายที่ว่านี้กันครับ แล้วคำถามที่สำคัญที่สุดเลยก็คือว่า เศรษฐกิจโลกกำลังจะเข้าสู่โซนอันตรายจริง ๆ เลยครับ วันนี้เราจะมาไล่ดูสัญญาณต่างๆ ที่กำลังบ่งชี้ว่าไอ้คำว่าเสถียรภาพที่เราเคยคุ้นเคยกันดีเนี่ย มันอาจจะกำลังกลายเป็นแค่เรื่องในอดีตไปแล้วก็ได้ครับ เอาละครับ เพื่อจะตอบคำถามนี้เนี่ยเราต้องไปดู เจ็ด สัญญาณเตือนภัย ที่เขาบอกว่าเป็นเหมือนชนวนระเบิดเวลาที่กำลังนับถอยหลังอยู่เลย ซึ่งแต่ละข้อเนี่ยไม่ใช่เหตุการณ์ที่แบบว่าต่างคนต่างเกิดนะครับ แต่มันคือจิ๊กซอว์แต่ละชิ้นของภาพปริศนาที่ใหญ่กว่านั้นมาก อย่างแรกเลยนะครับคือเรื่องการเมืองในบ้านของสหรัฐเองเลย ที่มันมีความเสี่ยงสูงมากว่าจะถึงทางตันอีกแล้ว ถ้าเกิดการชัตดาวน์ขึ้นมาจริงๆเนี่ยครับ มันจะสร้างสุญญากาศทางการบริหารประเทศเลย ซึ่งแน่นอนว่ามันคือความไม่แน่นอนที่โลกไม่อยากเห็นมากที่สุดในสถานการณ์แบบนี้ สัญญาณที่ สอง คือข้อเสนอให้ตั้งกำแพงภาษีแบบมหาศาลกับแคนาดา ซึ่งถ้าไอเดียนี้เกิดขึ้นจริงเมื่อไหร่แล้วก็ บทวิเคราะห์ก็ชี้เลยนะครับว่าห่วงโซ่อุปทานทั้งหมดในอเมริกาเหนืออาจจะพังครืนลงมาเลย และผลที่ตามมาก็คือราคาสินค้าจะพุ่งพรวดขึ้นมาแทบจะในทันที เรื่องนี้อาจจะฟังดูแปลกๆหน่อยนะครับ แต่ว่าในบทวิเคราะห์เนี่ยเขามองว่านี่ไม่ใช่เรื่องเล่นๆเลย แต่มันคือการเดินเกมทางยุทธศาสตร์ที่คิดคำนวณมาอย่างดีแล้ว เพราะการเข้าควบคุมกรีนแลนด์ได้เนี่ยมันหมายถึงการคุมเส้นทางเดินเรือในอาร์กติก แล้วก็แหล่งแร่หายากที่สำคัญมากๆ ซึ่งก็คือการเดินเกมเพื่อตัดหน้าจีนกับรัสเซียแบบตรงๆเลยครับ สัญญาณที่ สี่ นี่น่ากังวลมากครับ ความตึงเครียดในตะวันออกกลาง เขาบอกว่าการเคลื่อนกองเรือรบขนาดใหญ่ไปที่อิหร่านเนี่ย มันถูกมองว่าเหมือนกับพร้อมจะปะทุเป็นสงครามได้ตลอดเวลาเลย แล้วผลกระทบที่จะตามมาแบบทันทีทันใดเลยก็คือ ราคาน้ำมันโลกที่จะพุ่งทะยานแบบฉุดไม่อยู่ ทีนี้มาดูเรื่องภายในกันบ้างครับ การที่กระทรวงยุติธรรมถึงกับต้องสั่งสอบสวนประธานธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดเนี่ย ถือเป็นเรื่องที่ไม่ปกติอย่างแรงเลยนะครับ แล้วก็ถูกมองว่าเป็นความพยายามทางการเมืองแบบชัดๆ เลย ที่จะเข้ามาบั่นทอนความเป็นอิสระของธนาคารกลาง เพื่อบีบให้นโยบายการเงินต้องเป็นไปตามทิศทางของฝ่ายบริหาร แล้วมันก็มาสอดคล้องกับข่าวลือที่แบบโอ้โห น่าจับตามองมากๆเลยครับ ก็คือการที่อาจจะมีการวางตัวผู้บริหารระดับสูงจาก BlackRock ซึ่งเป็นบริษัทจัดการสินทรัพย์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก ให้มานั่งเก้าอี้ประธานเฟดคนต่อไป นี่มันเป็นสัญญาณที่ชัดเจนมากเลยนะครับ ว่าโลกการเงินของ Wall Street กับอำนาจรัฐเนี่ยกำลังจะถูกหลอมรวมให้เป็นเนื้อเดียวกัน และสัญญาณสุดท้ายครับก็คือข้อเรียกร้องให้มีการอัดฉีดเงิน แจกเช็ค สองพัน ดอลลาร์ ควบคู่ไปกับกดดอกเบี้ยให้เหลือแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์เท่านั้น ซึ่งแหล่งข้อมูลเตือนเลยว่า ถึงแม้มันจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจได้ในระยะสั้นๆ ก็ตามแต่ นี่มันคือสูตรสำเร็จเป๊ะๆเลยครับ ที่จะนำไปสู่ภาวะเงินเฟ้อแบบรุนแรงสุดๆ ชนิดที่ว่าหลีกเลี่ยงไม่ได้เลย เอาล่ะครับ พอเราเห็นสัญญาณทั้ง เจ็ด ข้อนี้แล้ว ทีนี้เราลองมาต่อจิ๊กซอว์ภาพใหญ่กันดู ในแหล่งข้อมูลที่เรานำมาวิเคราะห์เนี่ย เขาเรียกปรากฏการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นนี้ว่า The Great Reset of Power หรือแปลตรงๆก็คือการจัดระเบียบอำนาจครั้งใหญ่นั่นเองครับ คำว่า the Great Reset of Power ในที่นี้นะครับ มันหมายถึงยุทธศาสตร์ที่ถูกวางเอาไว้ เพื่อรวบอำนาจเบ็ดเสร็จทั้งทางเศรษฐกิจและการเมือง พูดง่ายๆก็คือว่าไอ้สัญญาณอันตราย เจ็ด อย่างที่เราเพิ่งดูกันไปเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับ แต่มันเป็นเหมือนอาการที่บ่งบอกถึงแผนการอะไรบางอย่างที่ใหญ่กว่านั้นมาก และยุทธศาสตร์นี้เขาว่ากันว่ามันมีอยู่ สาม สเต็ปหลักๆ ครับ หนึ่งเลยก็คือการเข้าควบคุมเครื่องพิมพ์เงิน ด้วยการเปลี่ยนตัวประธานเฟดซะ สอง คือการจงใจจุดชนวนให้เกิดเงินเฟ้อรุนแรง ผ่านนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจต่างๆ และสเต็ปสุดท้ายก็คือการใช้ hard power หรืออำนาจทางทหาร เข้าไปยึดครองทรัพยากรและอิทธิพลทั่วโลกกลับคืนมาครับ ทีนี้พอเกิดการรีเซ็ตอำนาจครั้งใหญ่แบบนี้ขึ้นคำถามที่สำคัญมากๆเลยก็คือ แล้วใครล่ะที่จะได้ประโยชน์ แล้วใครที่จะเสียประโยชน์ เราลองมาดูผลกระทบทางการเงินกันแบบชัดๆ เลยดีกว่าครับ โอ้โห ภาพนี้มันทำให้เห็นภาพชัดแบบสุดๆ ไปเลยนะครับ ฝั่งหนึ่งคือคนที่ถือเงินสดอยู่เฉยๆ ซึ่งจะพบว่าความมั่งคั่งของตัวเองเนี่ยถูกเงินเฟ้อกัดกินจนด้อยค่าลงอย่างรวดเร็ว เรียกว่ามูลค่ามันจะหายไปกับตาเลยครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งคนที่เป็นเจ้าของสินทรัพย์ต่างๆ เนี่ยจะได้เห็นมูลค่าของที่ตัวเองถืออยู่พุ่งทะยานขึ้นไปเลย เพราะเงินทุนทั้งหมดมันจะวิ่งหนีตายไปหาที่หลบภัยนั่นเอง เพราะฉะนั้นแล้วหัวใจสำคัญที่สุดของการวิเคราะห์ครั้งนี้ มันสรุปได้ในประโยคนี้ประโยคเดียวเลยครับ ผู้ถือครองสินทรัพย์เท่านั้นที่จะเป็นผู้ชนะ มันคือการย้ายความมั่งคั่งครั้งใหญ่ จากคนกลุ่มหนึ่งไปสู่อีกกลุ่มหนึ่งนั่นเอง แล้วสินทรัพย์ที่ว่าเนี่ยมันคืออะไรบ้างล่ะ ในบทวิเคราะห์เขาก็ชี้เป้าไปที่สินทรัพย์ที่จับต้องได้ หรือที่เรียกว่า real assets นะครับที่คาดว่าจะกลายเป็นหลุมหลบภัยของเงินทุนก้อนใหญ่มหาศาล ซึ่งก็มีอสังหาริมทรัพย์ ทองคำหุ้น แล้วก็บิตคอยน์ครับ และทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ยแหละครับ คือการวิเคราะห์สัญญาณต่างๆ ที่กำลังเกิดขึ้น ซึ่งมันก็มาถึงบทสรุปที่เป็นเหมือนคำเตือนสุดท้ายที่สำคัญมากๆ เพราะฉะนั้นคำถามสุดท้ายที่การวิเคราะห์ครั้งนี้ทิ้งเอาไว้ให้ต้องกลับไปคิดกันต่อก็คือ ถ้าการย้ายความมั่งคั่งครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์มันกำลังจะเกิดขึ้นจริง ๆ แล้วโลกการเงินและผู้คนโดยรวมล่ะ เตรียมพร้อมรับมือกับช็อคครั้งใหญ่นี้แล้วหรือยัง นี่คือคำถามสำคัญเลยครับ ที่ท้าทายมุมมองที่เรามีต่ออนาคตของเศรษฐกิจโลกทั้งใบเลยทีเดียว